น้ำตาล
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
แม่ จ๋าติ๊กติ๊กตาตาติ๊กติ๊กติ๊ก
สวัสดีวันหยุดของเพื่อนๆนะคะ เด็กๆทุกคนช่วงนี้หยุดยาวกันนะจ๊ะ นี่ฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะสองสาวก็มีกิจกรรมเหมือนเดิมค่ะ ได้สมุดระบายสีเล่มใหม่อ่ะเพื่อนๆ แล้วสองสาวก็กำลังขมักเขม้นกับการระบายสีกันอยู่เลย นี่นี่สองสาวจ๋าระบายอะไรกันอยู่คะ
ระบายช่างค่ะ
โอ้ อ๋อ แม่เข้าใจแล้วมันเป็นเดือนนั่นเอง ความสำคัญ วันสำคัญที่จะมีแต่ละเดือนนะคะ
โปรติเป
อย่างเช่นอันนี้นะคะ เดือนมกราคมนั่นเอง ก็จะเป็นวันปีใหม่
วันปีใหม่
นี่ เดือนกุมภาพันธ์ก็คือวันวาเลนไทน์วันแห่งความรักนะคะ เด็กๆ ไหนแล้วนี่พี่เชอร์มีเมื่อกี้ระบาย
อีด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 
นี่เดือนมีนาคมวันพระใหญ่ และนี่เดือนเมษายนสงกรานต์ที่เด็กๆชื่นชอบกันนั่นเอง เดี๋ยวเราระบายสีกันให้สวยๆเลยนะคะ
มัน หนุ่มมันทำไร
อ่าแล้วน้องมินดาระบายอันนี้นะจ๊ะ เดือนพฤษภาคมวันแรงงานนั่นเอง อ่า แล้วก็นี่วันสุนทรภู่เดือนมิถุนายนนี่สุนทรภู่นางยักษ์ใช่นางยักษ์ค่ะ
แม่ยักษ์ นางยักษ์
และนี่ค่ะเดือนกรกฎาคมพี่เชอมีวันอะไรเอ่ย
หัวเราอยากจะดู วัน
เข้าพรรษา
ลอยเรียน ถามแม่เริ่มใหม่
เขาเขาทำอะไรคะเนี่ย
เอ่อถวายเทียน
ถวายเทียนพรรษาเหมือนที่โรงเรียนตัวเองเลยเนาะ
ค่ะ แต่อันตอนนี้คืออาโพลี่
อ่ะคุณตาคุณตาคุณยาย นี่นี่พี่สาวอยู่นี่
แม่แม่หมออยากว่าพอลี่
นี่พี่สาวน่ารัก อันนี้ถวายเทียนพรรษาให้พระอ่า
แม่นี่พอลี่นะ แม่พ่อล่ะ
พ่อไม่ได้ไปจ้ะ <laughs> นี่เรานี่เดือนสิงหาคม มีวันสำคัญอะไรเอ่ยเชอมี
แม่นี่พอลี่
วันแม่นั่นเองนะคะ
ฮะ
<laughs> อันนี้อ่าเดือนกันยายน เดือนกันยายนนี่อ่าเป็นวัน
หนึ่งต้มดิ
อ่ะเด็กๆก็แล้วกันค่ะ และนี่เดือนตุลาคมออกพรรษานั่นเอง หลังจากที่เข้าพรรษามาสามเดือนนะคะ นี่พระพุทธเจ้าเสด็จลงมาจากสวงสวรรค์นะจ๊ะเด็กๆอ่าและเดือนสิบเอ็ดว้าว นี่เด็กๆรู้แน่นอนวันอะไรคะพี่ชามี
อ่าลอยกระทง
อ่าเทศกาลลอยกระทงนั่นเองมินดาใช่ใช่ลอยลอยกระทงลอยลอยกระทงนะจ๊ะและนี่เดือนธันวาคม
ลอยกระทง
เทศกาลอะไรเอ่ยวันอะไรคะเนี่ย
อาพ่อค่ะ
อ่าวันพ่อค่ะเก่งมากจ้า อ่าเดี๋ยวเด็กๆจะระบายสีทั้งสิบสองเดือนแล้วจะมาโชว์เพื่อนๆโอเคไหมคะ อ่าไปกันเลยค่ะ
บ๊ายบาย
นี่อ่าพี่เชอมีระบายนี่ต่อมินดามาระบายสุนทรภู่แล้วนะจ๊ะ อ่าตอนนี้พี่เชอมีของเราระบายสีองค์พระพุทธเจ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เหลือสาวกของพระพุทธเจ้านะคะ นั่นก็คือพระสงฆ์นั่นเองจ้ะ
ไม่ใช่สาวเหรอ
สาวกค่ะพี่เชอมีเขาเรียกว่าสาวกค่ะ
แม่ไม่จะติดแล้วเจนได้ยังยังเรือนี้
อุ้ย มินดาบอกว่าเสร็จแล้วค่ะเทนเทนเอาภูเขามินดาแล้วเกาะเกาะ
สาว
เกาะกลางอ่าทะเล นี่มินดาระบายท่านสุนทรภู่นะคะ อืมพี่สาวของเราระบายโอ้พระหลายองค์หลายรูปเลย
แม่นับสิมี
มีกี่รูปคะนับสิ
มีกี่ลูกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกฮะ
ใช่ค่ะ มีพระสงฆ์หกรูปนะคะ พระสงฆ์ที่เป็นคนเราเรียกว่ารูปนะ ส่วนพระที่เอาไว้กราบไหว้ที่เป็นอ่าสิ่ง อะไรนะที่อยู่ในวัดอะพระพุทธรูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ไม่มีชีวิตอะค่ะเขาเรียกเป็นองค์นะ
แม่มินดาเสร็จ
ของพอลลี่เหลือ
แล้ว
โอ้มินดาบอกเสร็จแล้วค่ะแม
ผม แม่ของพอล่ลี่เหลือผม
โอ้สวยมาก โอ้จ้าจ้าจ้าโอ้สวยมากสวยมากสวยมากโอ้ยวันแรงงานก็สวยนะมินดาทำพี่จะมีเหลือวันสงกรานต์นะคะ
มินดาดูช่าง
อ่าช่างช่างก่อสร้างค่ะ
ไม่ไม่ได้ค่ะ
โอ้ยไหนจ๊ะอุ้ยเด็กๆช่วยกันระบายสีสงกรานต์เสร็จเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆนี่ เดือนสามมีนาคม เดือนสี่เมษายนห้าพฤษภาคมหกมิถุนายน
ห้าพฤษภาคม
เด็กๆจ้าเราลืมระบายตั้งแต่หนึ่งสองหรือเปล่าลูก
อันนี้
เนี่ย
แม่พอลลี่จะระบาย
ปีใหม่อ่ะ
ไม่พอลลี่จะระบายนั่นนี้พอลลี่จะระบายตรงนี้ให้เสร็จ
อ่าแล้วแต่ โอเคอ่ะไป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 เดือนต่อไปเลยค่ะเดี๋ยวเราค่อยย้อนกลับไปก็ได้
เดือนมิถุนาย นเดือน
โอ้โห น้องมินดาร้องเพลงแบบอารมณ์ดีมาก และนี่
อ้าวจะยังไม่ระบายมือ
แม่ตรงนี้สีอะไร แม่ตรงนี้สีอะไร
อ่า เกสรดอกบัว สีเหลืองก็ได้ลูก
ไม่เอาสีอยากเอาสีนี้
นี่พี่เชอมีระบายค่ะ
อยากเอาสีนี้
ออกพรรษาได้เลยค่ะเชอมีสีอะไรก็ได้ และนี่มินดาระบายวันอ่าเข้าพรรษา เอ้ยเทียนถวายเทียนเข้าพรรษานะจ๊ะ และเดี๋ยวแม่จะระบาย อันนี้เดือนกันยายนเด็กๆ ทั้งหลายช่วยพี่เชอมีค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวต้องช่วยเหลือนะคะ เดี๋ยวจะปวดมือซะก่อนค่ะ นี่แม่ระบายได้หลายคนแล้วนะ
ตื้อดูตื้อดูดูดูตื้อดู
อุ้ยมินดาก็อารมณ์ดีจ้ะ
ตื้อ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 
แม่ตรงนี้สีอะไรสไลเดอร์ลงมา
อ๋อมันเป็นบันไดค่ะเธอมี เนี่ยบันไดลูกบันได
แม่มันไดสีอะไร
สีทองก็ได้จ้ะ
ไม่มีสีทองเอาสีม่วง
อืม สีทองไงอ่ะแล้วแต่จ้ะ แล้วแต่สีอะไรก็ได้ลูก
ไม่มาพูดอะไรนะ
พระอะเยี่ยวเยี่ยวเยี่ยว
นี่ ตอนนี้แม่ใกล้
พระอาเยี่ยว
อ่าเสร็จแล้วนะ คนที่สามแล้ว เด็กๆเยอะเลยค่ะ มาเกินครึ่งทางแล้วนะ นี่ เอาให้หล่อๆสวยๆน่ารักน่ารักกันเลย เสื้อผ้าสีสันสดใสค่ะ กางเกงสีเขียว นะจ๊ะ อ่า สาวน้อยคนนี้เอาชุดสีชมพูไปเลยค่ะ
สวย
เฮ้ยใครเนี่ย มินดาหรือเปล่าเนี่ย
แม่แล้วพอลี่เนี่ย
อันนี้พี่เชอมี
ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เป็นดา
อันนี้มินดา เออ เชอมีใส่กระโปรงเขียวนั่นไงเห็นเปล่า
แล้วคงคงนั้น
แม่แล้วอ่ะเนี่ย
โอ้ อันนี้พี่คิงป่ะ ใช่ไหม
แม่ตรงนี้เหรอ
พี่เมอร์ซี่ พี่จิ๋วใช่ไหม
ไหนแม่พี่จิ๋วอยู่นี่เหรอ
เออจ้ะ
แม่นี้ใคร
พี่ พี่คิงค่ะ ค่ะ
ตื้อดูตื้อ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 
อาคม
ตะดัดตะดา
นี่คนสุดท้ายแล้วค่ะ
เดือนดิตะดาวูวูเฮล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 
ลืม
เฮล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  บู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 เฮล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 
ดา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 
แม่จะระบายอาชุดให้หน่อย
ดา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 
ได้ค่ะนี่แม่ระบาย
เรือเรือเรือ
ดาดา
เด็กๆเสร็จพอดีเลย
เรือ
โอ้โหนี่พี่เชอมีก็ระบายภาพนี้เสร็จแล้วเหมือนกันค่ะ
เดือนดิธนาคม
เดือนตุลาคม
เดือน
อ่า ของแม่ใกล้แล้ว ของมินดาก็ใกล้แล้ว
แม่
นี่นี่เหลือวันแม่นะคะ เดือนสิงหาคม
แม่ดู
นี่แม่ระบายสีโลกก่อน
เฮ้
ไม่เคยมีโลก
เดือน
โลกที่เด็กๆยืนอยู่จ้ะพี่เชอมี
ไม่เคยมี
โลกทั้งใบที่เด็กๆยืนกันอยู่โอ้เพื่อนๆจ๋าเรียบร้อยแล้วค่ะเดือนกรกฎาเดือนนี่อันนี้เดือนสิงหาวันแม่
แม่ต้องคอจะมาวงกลม
ได้ได้ค่ะแต่ความจริงมันเป็นดอกมะลิสีขาวนะคะที่ใช้ไหว้วันแม่นะจ๊ะเด็กๆนี่มินตากับแม่ระบายช่วยกันนะคะวันแม่แล้วก็นี่ฝีมือพี่เชอมีค่ะ และนี่ฝีมือแม่กับพี่เชอมีช่วยกันพี่เชอมีระบายโลกให้แม่นะจ๊ะต่อไปอุ้ยพี่เชอมีมีแถมหน้ายิ้มกับหัวใจด้วย <laughs> นี่ต่อไปเดือน
นี่วันพ่อก็มี
อ่าสองเดือนสุดท้ายของปีนะคะ
แม่ แม่เคยวันพ่อมีหัวใจสองอัน
อ่านี่ไงพ่อลูกสองคนไงคะเห็นไหม นี่ดอกพุทธรักษาที่แม่บอกดอกพุทธรักษาตัวแทนของวันพ่อนะคะสัญลักษณ์ดอกไม้ที่ใช้ในวันพ่อนะดอกพุทธรักษาและนี่วันลอยกระทงเดือนพฤศจิกายนนั่นเองอามินดาลุย เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆภาพวาดทั้งสิบสองเดือนวันสำคัญทั้งสิบสองเดือนของสองสาวนะคะนี่ช่วยกันระบายเรียบร้อยแม่ช่วยด้วยนะเดือนที่หนึ่งมกราคมเดือนที่สองกุมภาพันธ์อ่าเดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละภาพเลยนะคะ และนี่เดือนสามมีนาคม เดือนสี่เมษายน เดือนห้าพฤษภาคม เดือนที่หกมิถุนายน ต่อไปค่ะ เดือนที่เจ็ดกรกฎาคม เดือนที่แปดสิงหาคม เดือนที่เก้ากันยายน เดือนที่สิบตุลาคมเดือนที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนโอ้สวยมากค่ะลอยกระทงนั่นเองอ่ะอ่าต่อไปเดือนสุดท้ายของปีเดือนธันวาคมวันพ่อแห่งชาตินั่นเองโอ้ยฝีมือเด็กๆสวยงามมากอ่าฝากเพื่อนๆกดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะรับรองมีความสนุกและความสวยงามของเด็กๆมาฝากแบบนี้อีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ